ยัยบูมรีวิวจะพาทุกคนมาเฉลิมฉลองเดือนแห่งความรักกับเมนูวาเลนไทน์สุด cute ที่เฮริอ็อทคาเฟ่สายคอนเทนต์ฟังคลิปนี้จบต้องรีบมาเลย
เฟ่
เป็นคาเฟ่ริมทะเลบางแสนที่ตอนนี้จัดธีมวาเลนไทน์ได้น่ารักมากบรรยากาศร้านตกแต่งอบอวลไปด้วยกลิ่นไอความรักสุดๆดอกกุหลาบทุกเฉดสีรายล้อมอยู่ทั่วทั้งร้านไปดูมาเป็น
มาก ดอก ดุน
wedding ได้เลยอะทุกคนดอกไม้ทุกดอกสามารถนำมาเป็น
ดอก
prop ถ่ายรูปได้หมดเลย แต่ห้ามหยิบกลับนะเมนูที่บูมรีวิววันนี้ก็จะเป็นเมนูในธีมวาเลนไทน์ทั้งหมดเลยขอเริ่มที่ขนมอย่างเมนู
เม จะ
toast วาเลนไทน์ก่อนเป็นเมนู
จะ
signature ของทางร้านที่ top ด้วยไอศครีม homemade คู่กันกับบิสคอฟคาราเมลให้เป็นเมนูแห่งความรักแบบรักไว้ใส่รสชาติละมุนสุดๆส่วนชิ้นนี้จะเป็นครัวซอง
ยก สุด
red velvet in love ขนมทุกชิ้นของที่ร้านเนี่ยจะเป็น
ขน
homemade ทั้งหมดรสชาติที่ออกมาจะมีกลิ่นหอมกรุ่นแล้วก็ยังมี
รส
texture กรุบๆให้เคี้ยวเวลาทานด้วย ชิ้นต่อไปที่เห็นน่ารักน่ารักอยู่จะเป็น
ชิ้น
blueberry double cheese บลูเบอรี่แทรกอยู่ในชีสเค้กฉ่ำๆรสชาติไม่หวานมากอร่อยเลย
มี รส
ส่วนเครื่องดื่มสองแก้วนี้จะเป็นเมนูวาเลนไทน์เหมือนกันทั้งสองแก้วจะ
เลย ทั้ง
top ด้วยครีมชีสตามด้วยการตกแต่งให้เข้ากับธีมวาเลนไทน์ทำให้สองเมนูนี้มีเสน่ห์ในการตกแต่งมากขึ้นครีมชีสก็หอมนัวมาก
ไทย ขึ้น
ยิ่งแก้วโกโก้ตัวครีมชีสนี่คือพิเศษสุดๆต้องลองเรียกว่าเป็นการตกแต่งร้านตามเทศกาลวาเลนไทน์ที่สายคอนเทนต์ไม่ควรพลาดเลยใครอยากจะตามมาพิกัดร้านจะอยู่ที่หาดแหลมแท่นตั้งแต่7โมงเช้าถึง5โมงครึ่งถ้าวันเสาร์อาทิตย์ปิดทุ่มหนึ่งไปเลย
ก็ ถ้า เปิด แต่
ไว้มีโอกาสแวะมาฉลองเดือนแห่งความรักกันที่เฮริอ็อทคาเฟ่นะ
ไว้